ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันในช่อง PLOY PY ก็วันนี้นะคะเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาเปิดคลิปกันในห้องน้ำนะคะ นั่นก็คือเราจะมารีวิวของใช้ในห้องน้ำนั่นเองนะคะ วันนี้พลอยก็จะมารีวิวสครับตัวหนึ่งนะคะที่ ได้ยินเสียงแมวไหมคะกำลัง คุยทรายนะคะ เพื่อที่จะ ก็วันนี้นะคะเรามารีวิวสครับที่พลอยใช้กันแบบว่านานมากๆแล้วนะคะ แบบว่าใช้ต่อเนื่องแล้วก็หลายกระปุกด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามาบอกต่อให้เพื่อนๆได้รู้กันว่ามันคือสครับอะไรนะคะ และมันใช้ดียังไงนะคะ ตัวสครับที่พลอยใช้เนี่ยนะคะ จะเป็นสครับที่ เป็นที่หนึ่งเลยนะคะ ตอนนี้แบบเป็น favorite เขาได้เลยว่า favorite ใน 5 เดือนนี้นะคะ ที่พลอยได้แบบว่าใช้สครับตัวนี้แล้วคือมันเห็นผลนะคะ คือแบบว่า จากที่แบบเราจะทุกคนเคยใช้สครับที่แบบมันเป็นซองๆในเซเว่นไหมที่เขาบอกว่าขาวแล้วก็ผสมกับมะนาวแล้วจะใช้แล้วแบบมันขาว พอใช้สครับพวกนั้นในเซเว่นนะคะ ใช้มาหลายซองมาก แต่ก็ยังไม่เห็นผลเท่าตัวนี้นะคะสครับตัวนั้นก็คือ เทนเทนเทนสครับจันหอมนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ใครไม่รู้จักก็แปลกมากแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นสครับที่แบบว่าโด่งดังมากนะคะ ตัวนี้เป็นสครับในตำนานก็ว่าได้ที่แบบพลอยชอบใช้มากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสครับ มีส่วนผสมของธนาคารแล้วก็ ขมิ้นแม้แล้วก็มี เป็นเกลือนะคะสครับเกลือผสมกับสมุนไพรรวมเข้าด้วยกันนะคะ เขาบอกว่าส่วนผสมของเขาเนี่ย หลายนานาชนิดเลยนะคะ แต่ที่พลอยได้แบบไปดูมาว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ก็มีที่เห็นก็มีธนาคารแล้วก็ ขมิ้นนะคะ แล้วก็ผสมด้วยเกลือนะคะ ส่วนผสมของเขาเนี่ยแบบ เหงื่อเริ่มออกแล้วมันอยู่ในห้องน้ำนาน ส่วนผสมของเขาเนี่ยคือแบบดูน้อยมากแต่ความเห็นผลของเขาอ่ะคือดีมากๆ แล้วก็จะบอกว่า คือที่พลอยได้มารีวิวตัวนี้คือพลอยอ่ะไปซื้อสครับอีกตัวนึงมาเป็นแบบกระปุกแบบนี้แหละ แต่ว่ามันคนละแบรนด์กัน แต่คือพอเอามาใช้แล้วมันเป็นสครับที่ตัวดังเหมือนกันนะคะ แต่ว่า คือไม่รีวิวดีกว่า เพราะว่าตัวนั้นมันไม่ค่อยโอเค ไม่ดีเท่าตัวนี้นะคะเพราะที่นี่ คือหนึ่งในดวงใจของพลอยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ใช้แล้วเห็นผลคือพลอยสครับผิวใช่ไหม ถ้าอยากให้ขาวไวๆอ่ะให้สครับอาทิตย์ละ2 ครั้ง แล้วก็แนะนำว่าให้ทุกคนทาครีมกันแดดด้วยนะคะ ตอนออกแดด แล้วก็ถ้าพลอยผิวขาวเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีสครับอย่างเดียวแล้วผิวจะขาวเลยทีเดียวนะคะ ต้องมีครีมตอนกลางคืนด้วยเหมือนเราทาสครับไปแล้วนะคะ ขั้นตอนการต่อไปก็คือการทา oil แล้วก็การทาหัวเชื้อผิว สักอย่างหนึ่งแล้วก็เซรั่มนะคะแค่นั้นก็คือจบแล้วคือตอนออกไป ข้างนอกก็คือให้ทากันแดดด้วยนะคะกันแดดนี่คือขาดไม่ได้เลยไม่งั้นครีมที่เราทาแล้วก็สครับที่เราขัดผิวมาทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้เราแบบว่าจบไม่มีอะไรดีขึ้นจะไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นเลยนะคะมานะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้พลอยใช้มาแบบอุ้ย น้ำย้อย นี่เปิดมาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้มันดีตรงที่แบบว่าเหมือนเขาใส่แบบ น้ำมันหรือว่าอะไรสักอย่างแบบเป็น oil หรือเปล่าที่ทำให้ผิวเราอะมันไม่แห้งผิวเราชุ่มชื้นตลอดเวลาแบบ คือขัดแล้วอะออกแดดขัด2วันต่ออาทิตย์ละ2วันใช่ไหมแล้วออกแดดอะคือไม่แสบผิวไม่อะไรเลยนะ นี่เนื้อสครับของเขาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรามาสครับให้ดูกันนะคะ นี่นะคะพลอยก็ได้เอามาทากับผิวแล้วนะคะเนื้อสครับของเขาคือแน่นมากๆนะคะ มีความแบบเป็นออยอยู่ด้วยแต่ไม่ทำให้ผิวมันนะคะอีกอย่างคือตัวเนี้ย จะไม่ทำให้ผิวเรานะคะเป็นสีเหลือง <laughs> คือบางทีขมิ้นที่ซื้อในเซเว่นอะ เอามาทาแบบเนี้ยแล้วล้างออกใช่ไหมคือผิวมันแบบว่ามันเป็นสีเหลืองอะ นี่คือแบบเนื้อแน่นมากแล้วโอ้โหสครับได้ฟินมากตัวนี้ไม่เหม็นเลย กลิ่นหอมมากค่ะ ชอบมากเนื้อสครับของเขาคือแบบแน่นแล้วก็แบบเราสครับได้นานเนี่ยทุกคนคือเหมือนตัวอื่นใช่ไหมสครับไปปุ๊บอ้าวเหมือนเม็ดสครับมันหายไปแล้วเหลือแต่แบบน้ำๆแล้วอะมันไม่ฟินเหมือนมันไม่หนาเหมือนตัวเนี้ย นี่นะคะจะได้แบบผิวนุ่มมากๆทุกคนเห็นไหมดูแบบผิวอิ่มน้ำมากๆแบบ fresh fresh แบบนี้ไม่รู้อะไม่รู้สิแต่ผิวนุ่มมากอะพลอยชอบมากเลยผิวมันนุ่มมากๆ ตอนนี้นะคะพลอยก็ได้ไปสครับมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่พลอยบอกว่าสครับตัวนี้คือใช้ดีเห็นผลจริง คือ จะให้เห็นผลด้วยก็อย่าลืมทากันแดดแล้วก็ครีมบำรุงตอนกลางคืนนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่แบบอยากให้พลอยมาแชร์ว่าครีมกลางคืนที่พลอยใช้แล้วก็ครีมทากันแดดตอนกลางวันเป็นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ มา request กันได้ว่าอยากให้รีวิวอะไรนะคะก็ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีสครับในใจนะคะที่แบบกำลังหาสครับอยู่นะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ คือทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นแล้วก็ไม่แสบนะคะ สามารถที่จะสครับได้ตั้งแต่ต้นคอ จนไปถึงแบบปลายเท้าเลยนะคะ โดยเฉพาะพลอยเนี่ยจะเอามาขัดก้นด้วยนะคะ แบบถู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 ก็จะทำให้ก้นมันนิ่มมากๆ แล้วก็แบบรอยแตกลายมันก็จะจางลงได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆแล้วก็ตามข้อศอกอะไรอย่างนี้ด้วย ตัวนี้ราคาก็เดี๋ยวขึ้นไว้ให้อีกทีนะคะ คือแบบ ก็เดือนซื้อมาแบบซื้อกระปุกนึงก็ใช้ได้หลายเดือนจนแบบพลอยก็ไม่ได้จำราคาเวลาพลอยซื้อของก็ซื้อหลายๆอย่างก็ไม่ได้จำว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่แต่ก็จำได้ว่าราคามันไม่แรงนะคะสำหรับเพื่อนๆก็ไปหาซื้อกันได้นะคะยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พลอยกันด้วยนะคะบ๊ายบาย